รอยยิ้มเปี่ยมสุขจากผู้สูงวัย เป็นเคล็ดลับสำคัญนำพาสุขภาพจิตที่ดีในผู้สูงอายุ สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สนับสนุนส่งเสริมให้ทุกสังคม ทุกครอบครัว เปิดพื้นที่และเปิดโอกาสให้ผู้สูงวัยได้มีช่วงเวลาแห่งความสุข ให้ผู้สูงอายุได้สัมผัสประสบการณ์ตรงนอกสถานที่ ให้เป็นเวทีพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมร่วมกันฉันมิตร เพื่อการมีสุขภาพที่ดีทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมอย่างยั่งยืน เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของผู้สูงวัย คือยาบำรุงจิตใจที่ช่วยให้ผู้สูงอายุมีชีวิตยืนยาวได้อย่างมีคุณภาพ
สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร